จะเป็นยังไงครับ ถ้าประเทศใหญ่อย่างบราซิล ตัดสินใจเอา Bitcoin เข้าเป็นส่วนหนึ่งของทุนสำรองระหว่างประเทศจริง
ค่ะ อันนี้น่าจับตามาก ถ้าข้อเสนอที่ว่าจัดสรรทุนสำรองแค่ 5%ไปที่ Bitcoin ผ่านจริง ๆ นะคะ มีการประเมินว่าราคาอาจจะพุ่งไปถึง 150,000 ดอลลาร์สหรัฐได้เลย
ๆ โอ้โห ตัวเลขน่าสนใจมาก
แล้วก็อาจจะเป็นเหมือนโดมิโนทำให้ประเทศอื่น ๆ ต้องหันมามองตามด้วยค่ะ
ครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง Coin101 จะได้ไม่พลาดประเด็นสำคัญแบบนี้ มาดูภาพรวมตลาดกันหน่อยดีกว่าครับ ถึงแม้จะมีข่าวใหญ่ ๆ เข้ามา สินทรัพย์ดิจิทัลหลัก ๆ อย่าง Bitcoin Ethereum หรือ Solana ราคาก็ยังถือว่าทรงตัวได้ดีนะครับ Bitcoin ขยับขึ้นมานิดหน่อย ดูเหมือนจะเกี่ยวกับดัชนีดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลงด้วย
ใช่ค่ะ ตลาดยังนิ่ง ๆ แต่ถ้าให้พูดถึงตัวที่โดดเด่นจริง ๆ ช่วงนี้ ต้องยกให้ Solana เลยค่ะ เครือข่ายนี้กำลังโชว์ฟอร์มเรื่องการสร้างรายได้น่าดูเลย ส่วนแบ่งรายได้จาก DApp หรือแอปที่รันบนบล็อกเชนโดยตรงของ Solana ตอนนี้ปาเข้าไป 58%ของรายได้ DApp ทั้งระบบนิเวศสินทรัพย์ดิจิตอลแล้วนะคะ
58%เลยเหรอครับ ไม่น้อยเลยนะ
ค่ะ สูงกว่าเชนอื่น ๆ แบบเห็นได้ชัดเลย
แล้วอะไรเป็นตัวขับเคลื่อนหลักครับ ที่ทำให้ Solana ทำรายได้ได้ขนาดนี้
หลักๆ เลยก็มาจากการเติบโตของ DeFi หรือการเงินแบบกระจายศูนย์ค่ะ Solana เนี่ยกินส่วนแบ่งกิจกรรม DeFi ไปถึง 88%ก็คือมันกลายเป็นเหมือนศูนย์กลางของ DeFi ไปแล้ว แอปเด่นๆ ที่คนใช้เยอะๆ อย่าง Jupiter ที่เป็นแพลตฟอร์มเทรด หรือกระเป๋าเงิน Phantom Wallet พวกนี้เป็นตัวทำเงินหลักเลย มีเคสที่เห็นภาพชัดๆ คือ Kamino Finance ค่ะ อันนี้เป็นโปรโตคอลให้กู้ยืม พอเขาออกเวอร์ชั่น 2 มา รายได้ต่อเดือนนี้เพิ่มขึ้น 3 เท่าเลยนะคะ ทำสถิติใหม่ไปที่ 8.3 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
3 เท่าเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็กลายเป็นเจ้าใหญ่สุดเรื่องกู้ยืมบน Solana ไปแล้ว นอกจากนั้นนะคะ การใช้ stablecoin อย่าง USDC บน Solana ก็เยอะมาก ประมาณ 78%ของธุรกรรม USDC ทั้งหมดเกิดบนเครือข่ายนี้
ครับ
แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างคือ Bitcoin ที่ถูกเอามาใช้บน Solana ผ่านตัวเชื่อมอย่าง Wormhole หรือ deBridge ปริมาณมันเพิ่มขึ้นเร็วมาก ตอนนี้ใกล้ๆ 8,000 BTC แล้วค่ะ อันนี้ก็ช่วยให้เอา Bitcoin ไปใช้ในโลก DeFi ได้คล่องตัวขึ้น
ฟังดู Solana นี่พื้นฐานแกร่งขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ ทั้งโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งการใช้งานจริง แล้วฝั่ง Exchange ใหญ่ ๆ ล่ะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ทาง Coinbase ก็ไม่นิ่งนะคะ เขาเพิ่งเปิดตัวบริการเทรดฟิวเจอร์สตลอด 24 ชั่วโมงเลยสำหรับสินทรัพย์อย่าง XRP แล้วก็ Solana ด้วย
อ๋อ เปิด 24 ชั่วโมงเลย
ค่ะ การขยายบริการแบบนี้ก็อาจจะมองได้ว่าเป็นการปรับตัวเพื่อสู้กับเจ้าอื่น ๆ ในตลาดที่แข่งกันดุเดือดขึ้นนะคะ
ครับ
ก็เป็นการปรับตัวตามความต้องการตลาดไป ทีนี้ถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกหน่อย ทั้งเรื่องเทคโนโลยีเรื่องเศรษฐกิจ มันมีอะไรเชื่อมโยงกับที่เราคุยกันอยู่บ้างไหมครับ
มีค่ะ มีความเชื่อมโยงที่น่าสนใจเลยคือเรื่องเทคโนโลยี AI หรือปัญญาประดิษฐ์ ยังคงเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญในกลุ่มเทค อย่างที่เห็นชัดๆ ก็หุ้น Oracle ที่พุ่งไป 23%ในสัปดาห์เดียว หลังจากประกาศจับมือกับ Google และ OpenAI
ครับ
หรืออย่างความก้าวหน้าของ Robo Taxi แท็กซี่ไร้คนขับ ที่เริ่มมีให้บริการจริงในหลายที่แล้ว อันนี้ก็สะท้อนว่า AI กำลังเข้ามาเปลี่ยนอะไรหลายอย่าง แต่ในอีกมุมหนึ่งนะคะ สัญญาณจากตลาดแรงงานสหรัฐก็เริ่มมีเรื่องน่ากังวลเหมือนกัน ตัวเลขคนขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรก มันเพิ่มขึ้นไปแตะระดับสูงสุดในรอบหลายเดือน
ครับ ตัวเลขว่างงานสูงขึ้น
ค่ะ แล้วจำนวนคนที่รับสวัสดิการต่อเนื่องก็แตะ 2 ล้านคนแล้ว สูงสุดตั้งแต่ปลายปี 2021 เลย อันนี้อาจจะสะท้อนว่าตลาดแรงงานกำลังเจอความท้าทาย แล้วก็มีความเป็นไปได้นะคะว่า ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากผลิตภาพที่เพิ่มขึ้นเพราะ AI ซึ่งอาจจะกระทบความต้องการแรงงานบางประเภท โดยเฉพาะงานระดับเริ่มต้นนะคะ
เป็นภาพที่ซับซ้อนเหมือนกันนะครับ เทคโนโลยีก้าวไปข้างหน้า แต่ก็อาจจะสร้างความท้าทายใหม่ๆ ให้เศรษฐกิจสังคมได้เหมือนกัน ปัจจัยพวกนี้จะส่งผลต่อทิศทางสินทรัพย์ดิจิทัลระยะต่อไปยังไง คงต้องติดตามกันใกล้ชิดเลยครับ ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ พบกับมุมมองและบทวิเคราะห์ได้ใหม่ที่ช่อง Coin101 อย่าลืมกดติดตามนะครับ